ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาของดีมาอีกหนึ่งองค์นะครับผม ของดีมาอีกหนึ่งองค์ครับก็คือหลวงปู่ผางกิตตคุตโตนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อผางกิตตคุตโต เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงไม่รมดำนะครับมาพร้อมตลับนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆครับขอขอบคุณเพื่อนนะครับผมเพื่อน อยู่ทางขอนแก่นนะครับ แกก็เป็นข้าราชการทหารนะครับผมได้แบ่งปันมาให้ครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ได้แบ่งปันมาให้นะครับถือว่าเป็นเพื่อนนะครับผมเพื่อนเดียวกันนะครับ เห็นว่าชอบหลวงปู่ผางนะครับผมชอบสายพระอีสานนะครับผมพระสายอีสานแกก็เลยแบ่งปันมาให้นะครับผมในราคามิตรภาพมาพร้อมตลับนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับ มาพร้อมตลับโอ้โห ตลับก็เป็นตลับเงินนะครับผมเป็นตลับเงินนะครับพี่เพื่อนครับดีแล้วครับผมจะได้ไม่ได้ ไปหาซื้อใหม่ครับตลับครับผม ครับมาแกะดูด้านในกันนะครับ มาแกะดูด้านในก่อน โชคดีจังเลยเหรียญรุ่นนี้ผมไม่มีนะครับผม แต่รุ่นอื่นผมมีนะครับ <laughs> รุ่นนี้ผมยังไม่มีนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ผางกิตตคุตโตปี 12นะครับ มาพร้อมตลับปี12 2512นะครับโอ้ตลับ ก็เก่าจังนะครับ ปี2512นะครับ ปี2112อากาศเริ่มมืดแล้วครับพี่พินเพื่อน เป็นเหรียญปี12เป็นเหรียญรุ่นทรัพย์ยังมานะครับเป็นเหรียญรุ่นทรัพย์ยังมานะครับ โอ้ขออนุญาตด้วยหลวงปู่เด้อ ทำไมเป็นมืดๆอย่างนี้ ขนาดแดดนะครับขนาดแดดเปรี้ยงๆครับผมเวลาผมถ่ายทำดูมืดนะครับ ดูภาพออกมามืดๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอ อนุญาตเด้อหลวงปู่เด้อขอเผยแผ่เด้อหลวงปู่ เผยแผ่บารมีหลวงปู่หรือว่าเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลหลวงปู่ให้พี่ๆเพื่อนนะครับที่ติดตามนะครับผมได้รับชมรับฟังกันไปนะครับพี่ๆเพื่อนครับ หลวงปู่ครับ <laughs> ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผม เหรียญเนื้อทองแดงไม่รมดำนะครับดูด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ พิมพ์ทรงใบหน้าจะไม่เหมือน บล็อกปี12บล็อกสระอาสระเอหรือว่าบล็อกนิยมนะครับผมจะไม่เหมือนกับบล็อกหลักๆของหลวงปู่นะครับหลวงพ่อนะครับ จะไม่เหมือนกับบล็อก คงเคคงคาหรือว่าสระอาหน้าเอียงต่างๆนะครับผม บล็อกนั้นบล็อกหลักๆจะมีอยู่ประมาณเกือบ10พิมพ์นะกับ เกือบ10บล็อกนะครับ เกือบ10บล็อกนะครับผมหลวงปู่ผางนี่ท่านออกเหรียญ ลูกศิษย์ลูกหาท่านออกมาหลายเหรียญมากนะครับหลายบล็อกมากนะครับ ไล่มาตั้งแต่บล็อกสระอาสระเอ มาถึงบล็อกอะไรล่ะ แทงน้ำนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 7-8 บล็อกมั้งครับหรือว่า 8-9 บล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับผมที่นิยมเล่นกันนะครับเป็นแพงในราคาแพงนะครับผม เป็นพระหลักสากลก็ว่าได้นะครับพี่พินเพื่อนครับครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ พุทธศิลป์ ไม่เหมือนกับบล็อกที่เขา ว่าเป็นหลักๆกันนะครับพี่พินเพื่อนครับแต่ก็หายากนะครับเป็นเหรียญรุ่นทรัพย์ยังมานะครับพี่พินเพื่อนครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับผมดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่จะไม่เหมือนกับบล็อกทั่วๆไปนะครับผมใบหน้าท่านจะออกใหญ่นะครับ ออกใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ในตาท่านก็จะลึกนะครับจะไม่เหมือน หลวงพ่อนะครับผมจะไม่เหมือนหลวงพ่อผางนะครับผม <laughs> ก็ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับผมว่าบล็อกทรัพย์ยังมานะครับ บล็อกทรัพย์ยังมากัน ใบหน้าของท่านจะเป็นอย่างนี้นะครับจะไม่เหมือนบล็อกที่เขาเล่นๆกันแพงๆนะครับผม นี่ครับ แต่ลำองค์ของท่านนะครับเหมือนกันนะครับผมกับบล็อกที่เขานิยมเล่นกันนะครับผมคือบล็อกหลักนั่นแหละครับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับพิมพ์ทรงแต่ผิดแต่ใบหน้าจะไม่เหมือนนะครับผมจะไม่เหมือนกับบล็อกที่เล่นกันแพงๆนะครับผม อันนี้ก็แพงเหมือนกันครับ <laughs> เล่นเหมือนกันครับผมทรัพย์ยังมาก็แพงเหมือนกันครับก็แล้วแต่คน จะนิยม นะครับผมจะนิยมเช่าหากันเท่าไหร่นะครับผมแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงกันนะครับ จะแพงหรือว่าจะถูกก็แล้วแต่นะครับผม แต่ถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังหรือว่าเป็นผู้ติดตามของช่องศรัทธา channel ราคา อย่าว่าแพงนะครับราคามิตรภาพนะครับผมถ้าสนใจ อยากจะเช่าหาบูชาผมก็แบ่งปันให้ได้นะครับผมบางองค์ผมก็แบ่งให้ได้บางองค์ผมก็แบ่งไม่ได้นะครับพี่พินเพื่อนครับ นี่ครับ แท้ตาเปล่าครับไม่ต้องส่องก็ได้นะครับหรือว่าจะส่องนะครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือฟอนต์หนังสือท่านก็ หลวงพ่อผางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผิดแต่ทรงใบหน้าแหละครับผมเห็นที่แรกผมนึกว่า ไม่ใช่หลวงพ่อผางนะครับเป็นหลวงพ่ออื่นมั้งครับเนี่ยแต่อ่านดู ลึกๆแล้วโอ้เป็นหลวงพ่อผางนะครับ เพื่อนให้มาองค์เดียวนี่แหละครับ ให้มาองค์เดียวแต่ เหรียญอื่นๆมีเยอะแยะนะครับผม ไม่ค่อยได้ใส่ใจเหรียญนี้เท่าไหร่ มาถึงบ้านมาส่องดูนะครับโอ้เป็นเหรียญหลวงพ่อผางตัวเนี่ย หลวงพ่อผางจริงๆด้วยนะครับ จิตตคุตโตครับ นะครับตัวหนังสือ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนกับบล็อกทั่วไปนะครับผมตัวหนังสือของท่านนะครับ อุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ตัวเขตก็ต่อเต่า2ตัวเหมือนกันกับบล็อกคงเคคงคาแหละครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ยันเหมือนกันเลยนะครับกับปี12ทั่วไปนะครับผม กับเหรียญหลักๆทั่วไปนะครับเหมือนกันนะครับยัน คมนะครับผมคมชัดแล้วก็ลึกด้วยนะครับ ตัวหนังสือและยันก็จะเป็น รู้สึกว่าจะอ้วนหน่อยครับเป็นตัวอ้วนหนาๆหน่อยนะครับ23พฤศจิกาเหมือนกันนะครับ12ครับผม นี่ครับ6จุดนะครับไข่ปลา6จุด นี่ครับพิเศษคือตรงนี้ครับผมทรัพย์ยังมา โอ้โหฟังแต่ชื่อก็ สุดยอดแล้วครับทรัพย์ยังมา นี่นะครับผมชอบตรงนี้แหละครับผมทรัพย์ยังมานี่แหละใครๆก็ปรารถนานะครับคำว่าทรัพย์ยังมา เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนี้ มีพอแล้วครับผมต้องการมากที่สุดก็คือทรัพย์นี่แหละครับ <laughs> นะครับพี่พินเพื่อนคิดเหมือนผมไหมครับ แต่ของหลวงปู่ผางเนี่ยท่านจะครอบจักรวาลหมดแล้วครับ ทั้ง คงกระพันชาตรีทั้งเมตตามหานิยมทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งโชคลาภนะครับผม แล้วแต่คนที่นำไปใช้จะใช้ยังไงนะครับ ท่านจะอยู่ใน ศีลห้าหรือเปล่าหรือว่าท่านจะมีความเชื่อศรัทธาหรือเปล่านะครับผม พระเครื่องของท่านดีหมดนะครับของครูบาอาจารย์ของเกจิคณาจารย์หลายองค์ดีหมดทุกองค์เลยครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับผมผู้ใช้จะใช้ถูกทางหรือเปล่านะครับถ้าใช้ไม่ถูกทาง นำไปทำในสิ่งที่ไม่ดีพระท่านก็ไม่ช่วยนะครับ เครื่องรางของขลังท่านก็ไม่ช่วยนะครับผม ท่านจะช่วยแต่คนที่ ทำถูกทางก็หมายความว่าเป็นคนดีแหละครับ คนดีไม่ใช่ว่าได้ของดีไปก็จะไป ตีรันฟันแทง ทะเลาะเบาะแว้งกับชาวบ้านเขาก็อย่างนี้ก็ อาจจะรอดนะครับครั้งแรกอาจจะรอดครั้งสองผมว่าไม่รอดแน่นอนนะครับพี่ปินเพื่อนครับเห็นมาหลายรายนะครับเจอมาหลายรายแล้วครับผม พระท่านช่วยที่แรกท่านช่วยอยู่ครับ พอนานๆทีไปนานๆไป <laughs> ไม่ช่วยแล้วครับผมท่านไม่ช่วยแล้วนะครับพี่ปินเพื่อนครับ นะครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นเส้นวิ่งนะครับผมเส้นวิ่ง บังคับขอบไหมครับเห็นไหมครับเส้นบังคับขอบก็จะมีเส้น วิ่งรอบล้อมรอบนะครับเส้นขอบลวดก็จะ ล้อมรอบอย่างนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นนี้ก็ เป็นทรงพิมพ์ทรงก็แปลกตรงจุดใบหน้านี่แหละครับผม จะแตกต่างตรงจุดใบหน้าของท่านจะไม่เหมือน รุ่นหลักๆนะครับผมที่เล่นกันแพงๆนะครับนี่ครับมีจุดเดียวนี่แหละครับพี่พินเพื่อนครับ สวยนะครับเหรียญมีน้ำหนักด้วยนะครับเหรียญมีน้ำหนักด้วย เหรียญนี้เจ้าของเดิมเขาเก็บนะครับผมเพื่อนทหารท่านนี้ แกเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ ส่องดูเนื้อในก่อน นี่ครับเนื้อในนะครับผม เนื้อในเหรียญดูครับ ที่ว่าผมบอกว่าไม่เหมือนนะครับผมไม่เหมือนหน้าหลวงพ่อผางไม่เหมือนหน้าหลวงปู่เลยนะครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ท่านที่ออกแบบพิมพ์นะครับผม ออกแบบบล็อกนะครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้ไม่เหมือนเลยนะครับผม แต่ออกวัดอุดมคงคานะครับออกวัดอุดมคงคา ตัวหนังสือก็คมนะครับ คมหนาด้วยนะครับคมชัดด้วยนะครับลึกด้วยนะครับ ตามซอกตามมุมตัวหนังสือก็จะมีสนิมเขียวขึ้นประปรายนะครับ ตรงไหนที่มีความลึกสนิมก็จะจับตรงนั้นนะครับผมเพราะว่า พระไม่ได้ นำมาใช้นะครับผมพระอยู่ในตลับนะครับไม่ได้สัมผัสกับมือเรานะครับผมก็จะไม่มีความ มันวาวนะครับ เพราะว่าเก็บรักษาไว้อย่างดี ใบหน้าก็คมนะครับผมใบหน้าของหลวงพ่อคมชัดลึกนะครับติดหมดนะครับผมทั้งหน้าทั้งตา โอ้ดวงตาท่านลึกมากนะครับพี่พินเพื่อน ใบหน้าใหญ่นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ <laughs> ผมสะสมมาหลายเหรียญนะครับหลวงปู่ผาง แต่ผมเหรียญนี้ผมไม่มีนะครับผมก็เพิ่งได้มานี่แหละ ผมก็ว่าใบหน้าท่านแปลกมาก ครับตามสังฆาตามจีวรของท่านก็มีคราบสนิมเขียวขึ้น หรือว่าสนิมโลหะขึ้นประปรายนะครับ นี่ครับวัดตรงวัด คมนะครับคมทุกจุดนะครับฟอนต์หนังสือคมทุกจุด วัดอุดมคงคา อ๋อไม่ชัดวัดอุดมคงคาคีรีเขต ต่อเต่าสองตัวนะครับ เนี่ยนะครับ คมไปทุกจุดแท้นะครับ แม้ไม่ส่องก็แท้นะครับเพราะว่า เหรียญดูง่าย ดูด้านหลัง เห็นไหมครับตัวยันอ้วนนะครับ ยันจะมีความรู้สึกว่ายันอ้วนนะครับพี่พินเพื่อนครับ โอ้โห ตามซอกอักขระยันจะมีสนิมขึ้นประปรายนะครับห่วงเหรียญก็จะมีรอยปิ้นนิดนิดเดียวนะครับไม่เยอะ มีรอยปิ้น มีคราบปิ้นออกมาหน่อยนึงครับกดเกิดจากการกระแทกของแม่พิมพ์นะครับผม ตอนตัดตอนเจาะนี่นะครับเจาะห่วงนะครับก็จะมีรอยปิ้นนิดนึง พื้นเหรียญดูง่ายนะครับผม เส้นขนแมวก็จะขึ้น เป็นบางจุดนะครับบางจุดก็ไม่มีนะครับ นี่ครับ23 พฤศจิกาตัวหนังสือก็จะเป็นอ้วนอย่างนี้12นะครับ ยันเห็นไหมครับ คมชัด ซับยังมาโอ้โห ชอบจุดนี้มาก ซับยังมา สวยงามมากครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวก็ฝนตกครับ ผมดูสภาพอากาศแล้วอีกไม่ กี่ชั่วโมงข้างหน้าฝนคงจะเทลงมานะครับ เหมือนกับพายุเข้าครับพี่พินเพื่อน เหรียญจะไม่บวมนะครับเหรียญไม่มีการบวมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญแท้ <laughs> คงจะบวมไม่ได้นะครับผมไม่ใช่เหรียญเก๊นะครับพี่พินเพื่อนครับ เพื่อนทหารท่านนี้ แก เป็นคนสะสมครับผมเป็นคนชอบสะสมไม่ใช่เซียนนะครับแกเป็นคนชอบสะสม เครื่องรางของขลังแก มีพอสมควรนะครับมีพอสมควรส่วนมากข้าราชการทหารตำรวจ อาจจะได้แต่ของแท้ครับของเก๊ไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะว่าส่วนมากทหารตำรวจเขาจะไป รับจากมือหลวงพ่อบางท่านก็ได้มาจากญาติผู้ใหญ่นะครับญาติผู้ใหญ่ หรือว่า ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับผมให้มาอย่างนี้นะครับผมโอกาสจะเก๊ยากนะครับ สวยงามครับผมเหรียญสวยงามมาก ดูขอบเหรียญก่อน ซับยังมามืดอีกแล้ว นะครับขอบเหรียญขอบตัด ไม่เห็นชัดหรอกครับเพราะว่าอากาศเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดด ครับขอบตัด นี่ครับขอบตัด เป็นฟันเฟืองอย่างนี้แหละครับ ครับเห็นไหมครับเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะครับตามขอบ รอยตัด พระผ่านมาโอ้โหปี12ก็ ปี12นี้เกือบ60 ปีนะครับอายุของพระนะครับผมอายุของเหรียญนะครับ เกือบ60 ปีนะครับพี่น้องครับ สวยงามมาก เป็นธรรมชาติดีนะครับเหรียญธรรมชาติดี ธรรมชาติแบบไม่ต้องส่องนะครับผมเพราะว่าความเก่า ธรรมชาติคือความเก่าครับ ความเก่านี้โกหกไม่ได้ครับผมธรรมชาตินี่คือโกหกไม่ได้นะครับ ธรรมชาติคือความเก่า เหรียญทรัพย์ยังมา สวยงามเถอะเนาะ ผมก็มีเหรียญเดียวซะด้วยนะครับ <laughs> เหรียญนี้คงจะ ไม่คิดจะแบ่งปันนะครับผมเพราะว่าเพื่อนให้มานะครับคงจะเก็บครับผมเหรียญนี้จะเก็บโอ้รอยอะไรน้อยเนาะ นี่ครับเป็นรอยอะไรน้อยเนาะ อันนี้เกิดจากแม่พิมพ์มั้งครับเนี่ย สงสัยจะเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับเป็นรอยคล้ายๆกับรอยบาดลึกนะครับผมรอยกระแทกนะครับผม รอยกระแทกอาจจะเกิดจากแม่พิมพ์ก็ได้นะครับเกิดจากแม่พิมพ์นะครับผมกระแทก นะครับรอยบาดลึกลงไปหน่อยนึงนะครับ จะเป็นทุกเหรียญหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับจำนวนการสร้างผมก็ไม่ทราบนะครับผมได้เข้าไปดูในทำเนียบแล้วก็ ไม่ทราบว่ารุ่นนี้จำนวนการสร้างเท่าไหร่จำนวนการสร้างกี่เหรียญนะครับรุ่นทรัพย์ยังมาปี12พี่ๆท่านใด พี่ๆเพื่อนท่านใดรู้ข้อมูลนะครับก็ ให้ความรู้ทางศรัทธา channel ด้วยนะครับว่าจำนวนการสร้างเท่าไหร่นะครับผม คือผมได้มาผมก็ไม่ได้ไปค้นหาข้อมูลหรอกครับว่าประวัติการสร้างเท่าไหร่ ผมก็รีบมาลงให้พี่ๆเพื่อนรับชมกันเลยนะครับเพราะว่าก็ ไม่ได้ลงคลิปก็ วันสองวันแล้วนะครับผมกลัวพี่ๆเพื่อนจะห่างหายกันนะครับ <laughs> ก็รีบมาลงนะครับผม แต่เหรียญแท้นะครับดูง่ายนะครับผม ในใจนะครับถ้า พี่ๆเพื่อนท่านใดอยาก เช่าหาบูชาก็ ผมจะยอมใจอ่อนนะครับผมถ้า พูดคอกันถูกคอพูดกันถูกคอนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ทักมาได้นะครับผมมาคุยกันได้นะครับผม หรือว่าจะให้ความรู้ก็ทักมาทางไลน์ก็ได้ไม่อยากจะบูชาก็ไม่เป็นไรครับทักมา เป็นปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับผม ทางไลน์นะครับผม ID ไลน์ก็ขึ้นอยู่หน้าจอนี่แหละครับ QR code ก็ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผมสแกนได้นะครับผม สแกนได้เพิ่มเพื่อนได้นะครับยินดีนะครับผมตอบ ทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีตอบนะครับผม ยินดีคุยกันได้นะครับผมพี่ๆเพื่อนกันนะครับ ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีหลวงปู่ผางจิตตคุตโตครับผม วัดอุดมคงคาคีรีเขตจงปกปักรักษาคุ้มครองให้พี่ๆเพื่อน อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ